สวัสดีค่ะ คุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาคะวันนี้ค่ะทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น ของเรานะคะยังคงเกาะติดการสำรวจห้องพักรายวันค่ะซึ่งอาจเป็นสถานที่ที่กลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะจะถือโอกาสในช่วงคืนวันลอยกระทงไปเปิดห้องใช้บริการกระทำการในลักษณะที่ไม่เหมาะสมกับวัยอันควรนะคะซึ่งจากการสำรวจในหอพักต่างๆหลายพื้นที่ก็ไม่พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวนั้นเข้าไปใช้บริการแต่อย่างใดค่ะ สำหรับห้องพักรายวันแห่งนี้นะคะก็เป็นจุดแรกที่ทีมข่าวของเราเข้ามาสำรวจค่ะในพื้นที่ของเขตห้วยขวางนะคะพบว่าเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์รายเดือนแล้วก็ให้เช่ารายวันด้วยค่ะมีการขึ้นป้ายโฆษณาถึงความสะอาดและความสะดวกสบายเชิญชวนให้คนทั่วไปนั้นนะคะมาใช้บริการพร้อมกับบอกราคาให้ทราบว่าเป็นห้องพักรายวัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคืนค่ะซึ่งถือว่าก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นชาวต่างชาติโซนเอเชียค่ะเพราะว่าด้านล่างนั้นมีสถาบันสอนภาษาอยู่ด้วยค่ะและเท่าที่สังเกตดูนะคะมีรถยนต์จอดอยู่บริเวณลานจอดรถหลายคันนะคะแล้วก็เมื่อสังเกตบริเวณระเบียงห้องค่ะก็พบว่ามีคนอาศัยอยู่ในลักษณะรายเดือนด้วยเช่นกันนะคะแต่จากการเฝ้าสังเกตการสักพักก็ยังไม่พบว่ามีคนเข้ามาใช้บริการแต่อย่างใดค่ะขณะที่อีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณห้องพักที่ซอยสุทธิสารวินิจฉัยซึ่งเปิดเป็นห้องพักรายวันสนนราคาตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อคืนนะคะซึ่งห้องพักแห่งนี้ก็เปิดเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายเดือนด้วยเช่นกันนะคะถัดมาอีกสองซอยค่ะมีอพาร์ตเมนต์สูงเก้าชั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ลานจอดรถนั้นค่อนข้างกว้างอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เปิดเป็นห้องเช่ารายวันด้วยนะคะแต่ว่าไม่มีป้ายบอกราคาติดไว้ค่ะสนนราคาห้องพักรายวันอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคืนค่ะ มาดูห้องพักรายวันในพื้นที่โชคชัยกันบ้างค่ะที่นี่เปิดเป็นห้องพักรายวันอย่างเดียวนะคะคล้ายกับโรงแรมค่ะไม่มีอยู่เป็นประจำรายเดือนมีบริการนวดสปาอยู่ใต้หอพักด้วยนะคะแล้วก็มีพื้นที่จอดรถของหอพักเองค่อนข้างน้อยแต่ผู้ที่จะมาใช้บริการหอพักแห่งนี้สามารถไปจอดรถในจุดที่ทางหอพักกำหนดไว้นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะย่านวังหินค่ะมีอพาร์ตเมนต์ที่เปิดให้เช่ารายวันราคาตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อคืนนะคะเท่าที่ตรวจสอบจากภายนอกก็เห็นว่ามีผู้เช่าอาศัยแบบรายเดือนจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ และจากการสำรวจตามหอพักต่างๆนะคะยังไม่พบความผิดปกติว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนั้นเข้ามาใช้บริการเปิดห้องเช่าแต่อย่างใดค่ะแล้วก็จากการตรวจสอบการดูแลความเรียบร้อยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ต่างๆนะคะที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ต่างๆก็ยังไม่พบว่ามีรถยนต์สายตรวจหรือว่ารถจักรยานยนต์สายตรวจนั้นเข้ามาดูแลตามหอพักต่างๆแต่อย่างใดค่ะคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาคะณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพสุพัฒนาบุญธรรมทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ